ก็หาที่พักได้เนาะทุกคนดีใจกันเราไหม
<laughs> เดี๋ยวไปตีรถกลับแล้ว
ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากเลยนะ ลุ้นตลอดการเดินทางตั้งแต่ออกจากบ้าน คือเที่ยวแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลยใช่ไหมพ่อ
เออ
ตื่นขึ้นมาแล้วมาคุยกันว่าเราจะไปหรือเปล่า เราจะไปเที่ยวหรือเปล่า แล้วเราจะไปที่ไหนกันคำตอบคือไม่รู้ <laughs> เสร็จแล้วก็เก็บเสื้อผ้าต่างคนต่างเก็บ
นี่อยู่หน้าโรงแรมที่พักของเรานะ
นี่คือที่พักของเรานะคะ โรงแรมแม่พิมพ์รีสอร์ทนะ ที่หาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองอำเภอแกลง
ไปเรามาเดินดู
ใช่
ดูอะไรกันดีวะ
บรรยากาศที่ริมหาดแม่พิมพ์ก็จะมีร้านอาหารที่นั่งเยอะมากนะคะ ทุกคน ช่วงนี้
ลมแรงมากตอนนี้
เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนก็เดินทางเข้าที่พักแล้วก็เลยดูโล่งนะคะ จริงๆคือแน่นมากตอนกลางวัน เรามาถึงก็เลยเข้าที่พักกันไปก่อนใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้ว
รอให้โล่งๆหน่อยแล้วค่อยออกมานะ จะได้เดินสบายๆทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศกับเราด้วยนะคะ เราเดินดู
ดูบรรยากาศก่อนใช่ไหม
ที่เราอยากนั่งกันก่อนดูก่อนว่าเรา ค่อยเลือกที่นั่งอีกทีก็ได้
โอ้ยคลื่นแรง โอ้สวยว่ะ
คลื่นแรงคืออะไรคะเกาะอะไร
ไม่รู้เกาะอะไรไม่รู้
แปลกดี <laughs> เขาเรียกว่าเกาะอะไรอะทุกคน สีฟ้าทะเลทะเลวะ
เออแจ่มมาก
เดี๋ยวให้พี่จอยพาเดินดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆ เนาะ
เดินไปฝั่งไหนดี
เอา ไปฝั่งโน้นก่อนไหมคะ
ฝั่งนี้คนเยอะเยอะ
เยอะมาก
เดินฝั่งนี้ก็ได้เนอะแล้วก็เดินกลับมาฝั่งนี้
ใช่ นี่ตอนกี่โมงอะจะ4 โมงแล้ว คนกำลังลงเล่นน้ำไง
อืม
เด็กๆอะ
อ่ะ
ไป
ชายหาดมันยาวอ่ะยาวกว่าไอ้บางสะเลเนาะ
ใช่
ดูดิ ก็จะประมาณนี้นะ โล่งดี
จุดที่แจ๋วชอบที่หาที่พักที่นี่ก็คือว่า ที่เนี่ยมันหากินง่ายมันมีร้านอาหารเยอะด้วย
เหมือนอะไรวะ เหมือนบางแสน คล้ายๆบางแสนเนาะ
ใช่ใช่คล้ายๆบางแสน แต่มีจุดเด่นก็คือ <laughs> อำเภอแกลงมีสวนผลไม้เยอะมากนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาทุกคนไปชิมผลไม้
เดี๋ยว ไปอะไรวะ
ทุเรียนมังคุดเงาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินผลไม้นะคะ
<laughs> วิวประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหคลื่นแรงแรง
คลื่นแรง นี่แค่คลื่นลมเฉยๆนะ พายุฝนก็ไม่มีเขา แต่เป็นคลื่นลมทะเล เจ๋วชอบตรงนี้แปลกดีอ่ะ
ก่อนหนูกับแมวต้องมีสองตัวเดี๋ยวเนาะ
ใช่ ต้องมี2ตัว
โอ้โหแถวนี้คนเล่นน้ำเยอะเลย
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะพาเด็กๆลูกๆอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวมาเล่นน้ำ ถามว่าตอนนี้แดดแรงไหมแรงแต่มันมีลมไง
เออ มันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย
ใช่มันเหนียวเหนียวหน่อย
เล่นน้ำน่าจะสนุกอยู่เลยเนี่ย ไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นน้ำ
เล่นน้ำบนสระดีกว่า
<laughs> เอาละตอนนี้เราก็เดินอยู่ริมหาดนะ คนเยอะๆนะครับวันนี้
พ่อมันมีขาปูอะไรอ่ะ มันหลบเราด้วย
ปูลมไง มีแต่ไอ้ปูลมเพียบเลยเต็มเลย
นี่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 
ปูตัวเล็กๆ
เมื่อเช้าปูอะไรนะปูเสฉวนเหรอ
เอออันนี้ปูลม
อยากเล่นน้ำทะเลโอ้ยบานาน่าโบ๊ท สักครึ่งชั่วโมงไว้พี่
<laughs> ไม่เอา
ดูสิดูดิ แต่เชื่อไหมว่าเราเล่นอ่ะได้รอบนึง รอบสองขึ้นไม่ได้ละ
เหนื่อย <laughs>
ทิวนั้นอ่ะเป็นฝั่งไหนอะพ่อ
ตะวันตกน่าจะเป็นบ้านเพแหละ
จริงๆอะขึ้นลมแรงทั้งวันเลยเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เรามาเห็นก็ลมแรงอะ แต่อยู่ฝั่งไอ้นะ <laughs> อยู่บางสะเล ไม่มีลม
เออมันน้ำลงไง
เออแล้วน้ำก็ลงมากด้วย
น้ำลงแล้วก็แบบเหมือนโดน พวกภูเขาหรือว่าอะไรนะกั้นตรงนั้นอะ
อ๋อ เออเออ ถึงว่าพอมาถึงนี่คลื่นแรงก็จะมีร้านอาหาร ตลอดเลยนะคะทุกคนมีที่นั่งกินเยอะมาก
บรรยากาศมันคล้ายบางแสน
อ่าใช่
กับอะไรวะ กับชะอำเนาะ
ใช่ คือจะมีเต็นท์นั่งกินติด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 กันไปเลย
ยาวมากเนี่ยน่าจะ500 เมตรแล้วมั้งเราเดินมาเนี่ย
ที่เลือกมาตรงนี้เพราะว่าเรามาระยองหลายครั้งก็จริงแต่ว่าเรายังไม่เคยมาถึงอำเภอแกลงนะ นี่เป็นครั้งแรก
เคยแต่ผ่าน
ใช่ ได้แต่ผ่านไปจันทบุรีเนาะ
และรอบนึงเราก็ไปไอ้นั่นไงไปเสม็ดไง
อ่าใช่
แต่
ข้ามเกาะเสม็ดไปก่อนที่จะมาถึงนี่แถวบ้านเพนะ แต่ที่เนี่ยก็คืออยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็คือจะมีสวนผลไม้ใครที่ชอบกินผลไม้หน้านี้นะคะเงาะทุเรียนมังคุดเนาะ ช่วงนี้กำลังออกเยอะเลยระหว่างทางที่เรามาก็จะมีจุดที่ขายแล้วก็เป็นสวนให้แวะด้วยนะคะแล้ว พ่อเดินข้างในดีกว่า
เออ ข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับจอดรถจิ๊บ
นี่ตามมา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมองเห็นอะไรมองเห็นอะไร
อะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวจะดึงสามีข้ามถนนนะ
ไปเด้อ
<laughs> เอารีบไล่เราเดินเลยทีนี้ จะมีร้านอาหารยาวมากเลยนะคะ ตามถนนเลียบถนนริมชายหาด
อุ้ยลมแรงเนาะ
แรงมาก
เขาจะจอดรถแบบริมถนนแบบนี้เลย
จอดแล้วก็นั่งกินกัน
ว้าว
อู้ทุเรียน
ดูเรียน
ทุเรียนทุเรียน
เป็นรถเลยอะ
<laughs> อดใจไว้อดใจไว้พรุ่งนี้เราจะไปสวนกัน
ดูเรียนดูเรียน
ใช่
เห็นเป็นรถเลย
มาถึงถิ่นเขาไง ก็เลยเยอะหน่อย พาทุกคนเดินดูบรรยากาศร้านริมหาดแล้วก็ที่นั่งพักนะคะ ลมเย็นลมแรงมากทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าเหนียวไปหมดแล้ว
บรรยากาศ วันนี้นะครับ คนยังแน่นอยู่เลย
จริงๆตอนที่เราเข้ามาเขาเดินทางกลับนะ แน่นกว่านี้ เราจะได้กินแล้วนะคะไป
หาที่นั่งกันนะครับ
ให้พ่อบานดูกับข้าว เบาๆ ขอชิมนี้นะ ขออนุญาต อันนี้เป็นผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเล เดี๋ยวเขียนราคาไป60 60 60ดูดิ
กะเพราทะเล
ใช่ อร่อยมาก พี่จ่อยต้องชิม รสชาติเขาจัดจ้านกะเพราก็จัดจ้านแล้วก็ใบกะเพราหอมมากนะ ถึงจะทำช้าหน่อยแต่ก็อร่อยมาก ยอมรอ ดีค่ะ ขอบอกว่าผัดกะเพราเด็ดมาก แต่นี่คือหอมจัดจ้านมาก
ผัดกะเพราใช่ไหม
เผ็ดร้อน เผ็ดร้อนหอม
กับกะเพราทะเลอันนี้คืออะไรตำทะเล
ใช่ ตำทะเลรวมมิตร
ส้มตำทะเล
อันนี้ รสชาติเหมือนตำไทยแต่เผ็ดเผ็ดกว่า แต่ว่าวัตถุดิบสดไง ก็เลยอร่อย
ข้าวผัดกินไปแล้วนะครับเมื่อกี้
จะบอกว่ารสชาติข้าวผัดก็ กินได้เรื่อยๆอ่ะ กินแบบไม่หยุด
อิ่มแล้วเราเดินออกมา
กินอิ่มมากต้องเดินย่อย <laughs> ไม่เดินไม่ได้แล้ว จุกมากเลย
อาทิตย์ก็จะตกแล้วนะตอนนี้เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับ เราก็จะเดินริมหาดไปเรื่อยๆ เข้าที่พักกัน
อากาศกำลังดีนะ
คนก็ยังเยอะอยู่นะเมื่อกี้ยืนคุยกับพี่
ใช่
เจ้าของร้านที่เรากินข้าวเมื่อกี้
ยืนโม้อะไรกัน
แกบอกว่ามีพวกถนนคนเดินมีอะไรนั่นแหละประมาณตรงที่เราผ่านมาเออ
ช่วงเย็นเหรอคะ
แต่ว่า
อ๋อ
นี่คนยังไม่เยอะนะ ที่เราเห็นเนี่ยคือคนยังไม่เยอะนะ ปกติคนเยอะกว่านี้แกว่า
อืมแล้วถนนคนเดินตอนไหนอะ
ประมาณสักทุ่มสองทุ่ม
เหรอ เดี๋ยวพาพี่จ่อยมาเดินย่อยดีกว่า
เลย ไกลอยู่นะ
ใช่ อยู่ตรงไหน
นู่นท้ายหาดโน่น
ชายหาดเลยเหรอ
<laughs>
นึกว่าอยู่แถวนี้ที่เราเห็นไฟแสงสีที่เขาตั้งไง
เออไกลอยู่นะ <laughs> เนี่ยเราเดินกลับไปก็เกือบกิโลเลยนะเนี่ย
อ๋อ ป่าเมื่อกี้ก็นั่งคิดอยู่ เราเข้าห้องที่พักเร็วแล้วเรา โอ้เวลาเยอะมากอะไรเงี้ยเราทำอะไรดีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราเดินเดินไปก่อนเดี๋ยวน่าจะมีอะไรดีๆนะ
แสงสวยไหม แสงกำลังดี
เย็นๆแสงกำลังดีพอดีเลย
เดินย่อยหานะคะหนักพุงมากเลยค่ะตอนนี้ อะไรอ่ะสะดุดตามาก
เขาเรียกว่าเกาะอะไรวะเกาะขี้ปลาอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ขอขี้ปลา
เออ ลองอ่านดูแล้วเมื่อกี้ เกาะขี้ปลาตอนแรกนึกว่าเกาะขายหัวเราะ เดินย่อยนะครับตอนนี้ เออคนเยอะอยู่นะแต่พี่ร้านอาหารแกบอกว่าเนี่ยคนน้อยนะปกติมันเยอะกว่านี้
อืม
แน่นเลย
<laughs>
คนต้องแน่น แน่นหาดอ่ะแต่ว่า น่าจะช่วงเปิดเทอมอะไรประมาณนี้ที่แกว่า
อ๋อใช่ใช่นะ ถ้าช่วง summer อาจจะแน่นจริงแน่นทุกอาทิตย์
ใช่ใช่ ถ้าฝรั่งก็จะเป็นวันที่นักท่องเที่ยวไม่เยอะเขาถึงออกมา
อืม จริงๆช่วงบ่ายที่เรามาก็แน่นนะ
อืม
ที่เราหลบเข้าไปพักในโรงแรมก่อนเพราะมันร้อนด้วย banana boat สักครึ่งชั่วโมงนะพี่ย่อยเลยนะ
แล้ว <laughs> บ๊ายบาย
โอ้ยอมแพ้ง่ายๆเลยนะพี่เนี่ย นี่เห็นไหม banana boat จอดรออยู่
ระวังไม้นะ ก็จะประมาณนี้ครับบรรยากาศเย็นๆเนาะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ลมเย็นดีโอ้ยจะล้ม <laughs> ไม่ถ่ายรูปครึ่งชั่วโมง <laughs> ถ่ายรูปกับบานาน่าโบ๊ทสักครึ่งชั่วโมงดีไหม
เราเคยเล่นกันครั้งหนึ่งเนาะ
เออที่เกาะเสม็ดไงแล้วคิ้วแตก
รอบหนึ่งรอบแรกขึ้นได้ รอบสองขึ้นลำบากหน่อยรอบสามต้องโกยก้นขึ้น <laughs>
โอ้ยจะล้ม
ตอนนั้นแจ๋วน้ำหนัก47
ตอนนี้ <laughs>
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึง <laughs> รอบแรกก็คงตะกายขึ้นไม่ไหวแล้วอะก็คือที่นั่งเล่นลอยน้ำไปเรื่อยๆอะ
เหมือนกันใช่ไหม
เขาจะพาลากไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่แบบล่มแบบนี้
ไอ้พวกนี้คือพาไปคว่ำใช่ไหม
ใช่พาไปคว่ำ
บานาน่าโบ๊ท
ใช่
เคยคิ้วแตกแล้วไม่เล่นแล้วเล่นครั้งเดียวพอแล้ว <laughs> โน่นเกาะขี้ปลาอยู่ไกลๆโน่นครับ
แสงสวยจังเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะทุกคน เห็นไหมเอ่ยมันจ้าไหม
ไม่จ้าหรอกสวยดี แต่ว่ามันโฟกัสหน้าแจ๋วไง
สวยมากบรรยากาศสวยมาก
นะ
เสพบรรยากาศของความสุขนะคะทุกคนเอามาฝากทุกคนด้วย
นี่ซูมเกือบสุดกำลังแล้วเนี่ย ได้แค่นี้
สวย ตอนนี้เจ๋วยังไม่อยากขึ้นจากทะเลเลยนะทุกคนยังไม่ยอมกลับห้องพัก เพราะว่าอยากพาทุกคนชมบรรยากาศยามเย็นของท้องทะเลนะคะสวยมากเลย
หาดแม่พิมพ์ตอนประมาณตอนนี้เกือบจะ6 โมงกว่าแล้วนะครับ
6:10 ตอนนี้
6 โมงกว่าแล้วโอ้
แต่สวยมากจริงๆค่ะ
พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับ
บรรยากาศดีมากอยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยกันในวันหยุดสบายๆนะคะ
สำหรับ Unplanned Travel ของเราจะ
ถือว่าประสบความสำเร็จได้ด้วยดี
<laughs> มีที่พักแล้วนะครับเย็นนี้
มีที่นอนแล้วค่ะทุกคนสบายใจแล้ว
มานอนที่แหลมแม่พิมพ์อำเภอแกลงเนาะ
ใช่
ทางเข้ามาเดี๋ยว เราเห็นแล้วว่าพรุ่งนี้เราจะพาไปดูเลยนะครับ เห็นผลไม้ใช่ไหม
ใช่อำเภอแกลงนี่ปลูกผลไม้เยอะเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชิมผลไม้นะคะ
ทุเรียนเพียบ ทุเรียนเพียบ <laughs>
หน้าสวน
ไปดูทุเรียนกันนะครับเดี๋ยวจะพาขับชมข้างทางไปแล้วดูว่า ทุเรียนเขาขายกันไงมีทุเรียนมีอะไรนะ
เงาะมังคุดที่เห็น
เงาะมังคุด นะครับ
ค่ะ
มีพวกมะพร้าวด้วย
มาถึงถิ่นแล้วเราต้องแวะเช็คอิน
โอเคสำหรับ EP นี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง CoolEnJoy
เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ
ช่องแจ๋วกับจอยครับ
ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะปิ๊งปิ๊งจะได้เจอพวกเราทุก EP เลยนะคะ
โอ้เรือเรือเรือ
อยากถ่ายรูปกับเรือ รอเรือไม่พายไป รอเรือจอดอยู่กับที่เลยตอนนี้เพียบเลย
เรือหาปลาครับโอ้เยอะเลย จอด
ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาหาปลา
ปะนี่หน้าโรงแรม
หุยเขาย่างทำให้เลย
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
นี่โอ้โห
สดมากดูดิทุกคน เช้าๆเขามีสั่งกลับบ้านอัดกล่องโฟมให้ด้วยหรือทำให้กินก็ได้มีเผามีย่างอะไรอย่างนี้นะ
นี่ครับอยู่หน้าโรงแรมเราเลย
สะดวกมาก ใครสนใจมาเที่ยวได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อของที่เซเว่นแล้วก็เดิน
เออ
ตลาดมีถึงเย็น
มีตลาดขายพวกอาหารทะเลเนาะ
ใช่
อัดกล่องให้เลยโอ้สะดวกดี
ดีมาก
ไป เราเข้าที่พักเราดีกว่า
มันสะดวกตรงที่เดินมาแค่นี้มันก็ถึงเนี่ยแหละ
เออ สะดวกมาก
เออ
บรรยากาศกลางคืนก็จะประมาณนี้นะ
จะมีตลาดขายของช่วงเย็นเขาเรียกว่าถนนคนเดินเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ว่ามีพ
ยาวเลยนะยาวจนหน้าโรงแรมเรา
วกร้านอาหารอะไรประมาณนี้
ส่วนใหญ่หน้าโรงแรมเราจะเป็นอาหารทะเลแต่อันนี้เหมือนขายของทั่วไป
อาหารทะเลแหละแล้วก็มีปิ้งย่าง ก็มีนั่งกินได้อะไรประมาณนี้ร้าน
สะดวกดี คือมาแถวนี้ไม่ต้องกลัวของกินเยอะมากเลย เรียงยาวตามแนวถนนเลย
เยี่ยมเลยไปเราเดินทางกลับ
อันนี้คือบรรยากาศตรงที่คือตรงนี้ก็จะมีเซเว่นใกล้ๆโรงแรมเราประมาณ500
โรงแรมเราดีกว่า
เมตร เดินมาเรื่อยๆ
มาแล้ว
หรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อนะคะใกล้ๆเดินมาซื้อของ ร้านค้าร้านขายเยอะมาก
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหาร ทั้งหมดเลย
นั่งกินมากกว่าเนาะ
เออร้านอาหารเนี่ยร้านซีฟู้ด นี่โรงแรม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอะไรนะพวกร้านอาหารที่นั่งกินกัน
พอเดินออกไปตรงนี้แล้วก็หันกล้อง